มือนเดิม ออกกำลังกายจ้ะ วิ่งมาได้พักหนึ่งแล้ว วันนี้อากาศก็มาหนาวอีกแหละ <laughs> ยังไง ไม่ใช่เวลามันหนาวอะมันเจ็บมันจะสังเกตได้คือเวลาเราออกมาวิ่งอะนะ อากาศจะ ถ้าวันไหนหนาวนะ คือจะมีแบบวิ่งยังไงก็หนาวอะเออตอนนี้ป้ายาวิ่งมาพักหนึ่งละ หยุด หยุดถ่าย <laughs> หาถ่ายรูปถ่ายอะไรเสร็จแล้ว หนาว ก็เลยว่าเออวันนี้มันหนาวกว่าเมื่อวานเนาะเขาบอกเมื่อวานมัน ไม่ค่อยหนาว เออ วันนี้เย็น จนวันนี้ก็ยังเย็นอยู่ แล้วก็ป่านนี้ยังไม่มีแดดนะจ๊ะ ตอนนี้กี่โมงละ น่าจะประมาณเกือบเกือบเจ็ดโมงเลยเนาะทุกคนเนาะ มาถึงตรงเนี้ย เพราะว่าป้ายาออกจากบ้านก็ประมาณ หกโมง หกโมงห้าสิบเนาะวันนี้ ออกมาจากบ้านก็วิ่งมาได้พักหนึ่งแล้วแหละ มาแวะเก็บเอ่อหมากสุมลม <laughs> ได้ดูบรรยากาศวันนี้นะ เนี่ยก็ที่ว่าจะว่ามันหนาวนะ คือมันไม่มีแดดวันนี้ปกติเรามาถึงตรงนี้ตะวันขึ้นสูงลิบเลยเด้ <sighs> แต่มามานี่มาถึงนี่ วิ่งก็วิ่งมาพักหนึ่งแล้วแต่ว่า เย็น ทุกคน มันไม่ใช่ว่าหนาวเจี๊ยบเหมือนแต่ก่อนๆนู่นก่อนๆนู่นนะที่ว่ามาวิ่งน่ะมันเย็นหนาวเจี๊ยบเลยแต่อันนี้มันรู้สึกว่าเย็นๆเนาะออกวิ่งขนาด วิ่งจากบ้านจนมาถึงนี่เลยเด้ ก็ยังเย็นอยู่ ก็เลยว่าวันนี้หนาวกว่าเมื่อวานเนาะเมื่อวานนี่ไม่ได้วิ่งเดินออกมา วิ่งนิดเดียวแค่หน้าบ้านแล้วก็เดินออกมาเดินมาเรื่อยมาเรื่อยแล้วก็มา ถ่ายรูปมาตั้งมาทำอะไรอยู่เนี่ยก่อนที่ขึ้นไร่เนาะ มันก็ไม่หนาวมันร้อนเมื่อวานเนี่ย ก็เลยว่านี่หนาวกว่าเมื่อวานนะจ๊ะอากาศเย็น ป่านนี้แล้วยังไม่มีแดดเลยนะจ๊ะทุกคน <sighs> ทักทายเจอกันทุกวันวันวันนี้ อากาศเย็นก็เลยวิ่ง วิ่งแล้วก็หอบด้วยประเด็น <laughs> จากสังเกตจากอาการพูดและคุย จะหอบแฮบๆไปเดี๋ยวเราไปดูดอกอันนี้กัน ร่วงดีดีเลย เวลาเรามองโดยตาเปล่าอย่างนี้นะเนาะ เขาร่วงอะนะมันก็งามสวยงามแต่เวลาเราเอากล้องไปถ่ายแล้วมันไม่เห็นทุกคนมันน้อยโพด ที่เขาหล่นเต็มพื้นนะเห็นไหมสีชมพูนั่นแหละเขาก็จะร่วงเรื่อยๆเรื่อยๆโดยเฉพาะกลางวันแดดร้อนๆเนาะเขาร่วงเยอะ ถ้ามาเช้าๆอย่างนี้ถ้ามีลมแรงถึงจะร่วงแต่ถ้าไม่มีลมก็อย่างนี้แหละเงียบ ยศทีละอัน พแพมแพมแพมลงมาทีละอัน นี่ เต็มพื้นเลย หลังจากที่ร่วงแล้วโดนแดดเขาก็จะ เป็นสีแบบนี้นี่ จริงๆเขาน่าจะได้ดีเนาะ ตากแดดแล้วก็เอาชงเป็นชานะเขาน่าจะเป็นยาเนาะ <laughs> <laughs> ดอกอันนั้น <laughs> ดอกเต็งดอกอากาศ ดอกต้นเต็งต้นลังต้นกาดอะไรนั่นแหละเนาะ อันนี้ตกมาแล้วตากแดด แห้งแล้วเห็นไหมนี่ สวยงามวันนี้มา จะว่าช้าหรือเร็วก็ไม่รู้เนาะวันนี้ สีสีสวยดีมากเลย มานี่ดูดอกอันนี้ วันหลังจะมาถึงตรงนี้ก่อนแล้วจะมาถ่ายเอา ดอกอันนี้เป็น ภาพหน้าปกดีกว่าเนาะ จะสวยงาม สวัสดีหนึ่งล้านดวงตานะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้วันนี้ไม่รู้ป้ายามาช้าหรือเร็ว แต่ที่มาถึงตรงนี้เร็วเพราะว่าวิ่งเนาะ มันหนาวหนาวสิวันนี้สิหนาวหนาวก็เลยวิ่งเอา พี่นะดอกเขาหล่นเต็มเลย อันนี้คือต้นของเขาเดี๋ยวให้ดูนู่นๆหล่นมาอีกแล้วดอกหนึ่งฟิวนะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นหรอกทุกคนเพราะว่า มันน้อยเนาะแต่ว่าป้ายายืนดูตรงนี้น่ะมันชัด มันหล่นลงเหมือนกับ หิมะปุ้มฟิ้มปุ้มฟิ้มพุ่นน่ะ สีสวยมากเลยนั่นนั่นหล่นอีกแล้วดอกหนึ่งอ้าวร่วงไปแล้ว ถ้าลมแรงๆเนี่ยโหทุกคนเอ้ย ยืนดูเพลินเลยนะ อันนี้เขาก็หล่นอยู่เรื่อยๆแต่มองไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะว่ามันน้อยดอกมันน้อยเนี่ยลงมาแล้ววืบดอกหนึ่งนะ สวัสดีหนึ่งล้านดวงตานะจ๊ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เนาะวันนี้อากาศไปเร็วมากเลยเวลา มาถึงตรงนี้ห้านาทีแล้ว แต่ว่าป้ายาวิ่งมาเนาะเพิ่งจะมาตั้ง กล้องไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ตรงใกล้จะถึงต้นเต็งต้นกาดนี่แหละ หอบเลยนะทุกคนวันนี้อากาศเย็นสวัสดีสามล้านดวงตานะจ๊ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้ดู วันนี้อากาศแบบ ปันนี้เรายังยังเย็นๆอยู่เนาะ ใครจะมีหมอกนิดๆหน่อยๆ เมื่อคืนใครได้ขอพรมั่งวันที่สองเขาเรียกอะไรพระจันทร์ซ้อนจันทร์เหรอ ใครได้ไปขอพรมั่ง <laughs> ป้ายาไป จะไปขอพรบ้านป้ายาพระจันทร์ไม่เห็น เพราะว่าก้อนเมฆจะเป็นแบบนี้เนาะเมื่อคืนนี้นี่ก้อนเมฆสีหนาหนาหน่อย พอเวลาพระจันทร์ขึ้นมาก็แหวกออกจากก้อนเมฆไม่ได้ก็จะมีแต่ทางบ้านป้ายามั้งเพราะว่ามองไม่ค่อยเห็นเนาะ จากที่เรามาออกมาดูเมื่อคืนนี่จะเป็นแบบนี้แหละพระจันทร์ไม่ ไม่ไม่โผล่พ้นแสงอะไรเขาเรียกอะไรนะก้อนเมฆก้อนเมฆ สวัสดีเจ็ดล้านดวงตานะจ๊ะ เดี๋ยว ป้ายาอยากให้ดูดอกอันนี้นะ แต่เขาก็ไม่ยอมร่วงนะเวลาเรายืนดู มันต้องลมแผ่วๆนั่นนั่นหล่นมาแล้ว สวัสดีจ้าคุณธนโชติเนาะจ๊ะเนาะทักทายกันนะ ทักทายกันเด้อจ้าวันนี้เช้าวันอังคาร ใครไปโรงเรียนแล้วมั่งใครยังไม่ไปโรงเรียนใครตื่นสาย <laughs> รายงานตัวด่วน <laughs> ให้ดูดอกเต็งดอกกาดจริงๆแล้วถ้าเกิดเขาต้นต่ำๆนะป้ายาจะพาดูใกล้ๆเนาะอันนี้เขามีใบเยอะก็จะเป็นดอกน้อยๆสีชมพู เวลาเขาร่วงแล้วเขาจะมาถึงพื้นแล้วจะประมาณนี้สวัสดีครับ คุณธนโชติไปโรงเรียนหรือยังกินข้าวหรือยังเอ่ย สวัสดีสิบเอ็ดล้านดวงตานะจ๊ะวันนี้พามาดูดอกติ๋งดอกกาดเนาะเนี่ย ที่ว่าต้นถ้าเป็นคนชนบทจะรู้ว่าต้นอันนี้น่ะ เห็ดเพาะชอบออกโคนต้นเขาเนาะ สวัสดีสิบเอ็ดล้านดวงตานะจ๊ะดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้ที่เขาหล่นร่วงโรยลงมา เราก็จะมองไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะว่าดอกเขาน้อยเนาะ สวัสดีนะจ๊ะทักทายกันนะคะ คุณธนโชติไปโรงเรียนไหม วันนี้ไปโรงเรียนบอกครับ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะวันนี้พามาดูดอกไม้แต่ว่าต้นไม้มันไกลโพดเนาะเข้าไปหาไม่ได้ เพราะว่าเขามีลวดกันงัวเราเข้าไม่ได้นะลวดเขามีไฟนะจ๊ะทุกคนจ๊ะนี่พอเขาหล่นลงมาแล้วเขาโดนแดดมันก็จะเป็นสีนี้ เขาน่าจะกินได้เด้เนาะเอาไปชงชาน่าจะมีแบบเป็นยา แก้โรคอะไรอะไรได้ดิดอกอันนี้น่ะสมมุติเนาะ สมมุติว่าแก้โรคอะไรได้นี่คือจะไม่เหลือดอกทุกคนคือจะมีคนมาเก็บอืม นะร่วงหล่นดีดีจ้ะ เขาน่าจะเป็นแบบว่า มองเห็นชัดๆเนาะ มองไม่เห็นนะทุกคน ไปดูต้นนู้นก็ได้ไปเดี๋ยวพาไปดูต้นนู้น เดินพูดคุยทักทายกันไปเรื่อยๆเนาะ สวัสดีสามล้านดวงตากับหนึ่งเลิฟหนึ่งไลค์นะคะขอบคุณหลายๆนะจ๊ะสำหรับคนที่กดไลค์ให้เนาะจ๊ะเนาะขอบคุณมากๆเลยคนที่ไม่กดให้ก็ไม่เป็นไรเนาะจ๊ะเนาะก็ขอบคุณที่ข่าวแวะก็มาทักทายกัน ให้ดูเมฆวันนี้เมฆค่อนข้างเยอะ แถวบ้านปะยาเมฆค่อนข้างหนาสิมีฝนบ่ <laughs> เข้าไปเอาเฟืองแหละเอาเฟืองให้งัว ไปหาฟางแห้งตามท้องนามาไว้ให้วัวเนาะ สวัสดีหกล้านดวงตานะจ๊ะสวัสดีทักทายทุกคนมาดูบรรยากาศวันนี้สวยสวยเดี๋ยวจะพาไปดู ดอกติ๋งดอกกาดมา ไปวิ่งจักหน่อยเนาะจะได้ถึงเร็วๆ สวัสดีนะคะทักทายทุกคน กี่นาทีแล้ว แปดนาทีแล้ววันนี้เวลาเร็วเพราะปกติแล้วปยาเดินพูดจนแบบ เสียงแหบเสียงแห้งแล้วยัง เวลาไม่ไปไหนเลยนี่เดี๋ยวจะพาไปดูดอกอันนี้ดูใกล้ๆจะเห็นไหม ต้นนี้เขาก็สูงเหมือนกันนั่นแหละทุกคน เป็นต้นไม้ที่ขึ้นเองธรรมชาติเนาะ ค่อนข้างจะ สูงแสดงว่าอยู่หลายปีแล้ว สวัสดีแปดล้านดวงตานะจ๊ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เนาะพูดคุยทักทายกันได้ทุกคนถามได้ว่าอยู่ไหน อยู่บ้านอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรเนาะ หนาวไหมอะไรประมาณนี้พูดนะดูวันนี้นะ เมฆนะทุกคน ปกติพูดนะเห็นแสงแดดแสงอาทิตย์ไหม ปกติไม่มีเมฆเนี่ยโหแดดจ้าเลยนะเนี่ย วันนี้ถือว่า บรรยากาศดี อีกหนึ่งวันนี่นี่จ้าจะให้ดู จะเห็นไหมนะป้ายาไม่อยากลงไปเนาะเพราะว่ามันมีหญ้าเจ้าชู้สวัสดีสิบสี่ล้านดวงตานะจ๊ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้ นี่เขาจะเป็นดอกประมาณนี้ ป้ายาลงไปแล้วมันจะมีดอกเจ้าชู้นะติด หมากยุ่มเออนะเขาเรียกหมากยุ่มนี่แหละ มองไม่เห็นดอกทุกคน มันผ้ามัวแต่กิ่งนั่นดกดกเลยนะกิ่งยื่นมากิ่งเดียวนะ ดกมากเดี๋ยวป้ายาลองซูมดูเด้อ ว่าจะเห็นไหม ฟืบ โอ้เห็นดอกหน่อยๆทุกคน เนี่ยดอกเขาน้อยๆที่ห้อยเป็นพวงๆนั่นแหละ ซูมมากก็ไม่ได้เนาะ ซูมมากก็ ภาพ ผ้าไว้ สวัสดีสิบสี่ล้านดวงตานะจ๊ะ กับสองเลิฟสองไลค์ขอบคุณมากๆจ้ะทุกคนเดี๋ยว เราพูดคุยทักทายกันตรงนี้ประมาณสิบห้านาทีเนาะตอนนี้ก็ เก้านาทีไปแล้วเกือบสิบนาทีไปแล้วทุกคน วันนี้เวลาเร็วแฮะ ทุกวันนี้มาเนี่ยอู้ยกว่าจะได้สิบนาทีกว่าจะได้ห้านาทีทุกคนเลยพูดจนคอแห้งอ่ะวันนี้ให้ดูบรรยากาศอย่างสวยงามเลย ชอบมากเลยนะท้องฟ้าเขาน่ะเป็นเหมือน เกรดอะไรสักอย่างเนาะเป็นก้อนก้อนๆอยู่ แล้วตะวันก็ยังไม่โผล่ออกจากก้อนขี้เมฆเนาะ เพราะว่าขี้เมฆวันนี้รู้สึกหนาปกติออกมาแล้วโอ้ ออกมาแล้วส่องแสงจ้าอันนี้ยังมี แบบเย็นๆเนาะ เมื่อวานมานี่ป้ายาเดินกลับเราเด้นี่ เพราะว่าแดดเห็นไหมเห็นแสงแดดไหมนั่นแหละแดงๆนั่นแหละเมื่อวานนี่ตะวันขึ้นขนาดนี้แหละแต่แสงแดดแรง แรงมากเมื่อวานนี่จนได้เดินกลับ <laughs> เดินกลับก่อนไม่ไหววันนี้ ไม่มีแดดแถมอากาศหนาวๆด้วย กลับมาหนาวอีกแล้วทุกคน ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะจ๊ะทุกคน อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ เมื่อวานหนาวเมื่อวานร้อนวันนี้หนาว บางทีวันหนึ่งก็สองฤดู เช้าหนาวกลางวันร้อนค่ำมาอากาศเย็นหน่อยๆอืม ร้อนไม่ใช่ร้อนธรรมดาเด้อแถวบ้านป้ายาร้อนถึงร้อนมากอืม ร้อนประเภทที่แบบว่า ไม่ได้ทำอะไรก็เหงื่อออกน่ะเนาะออกมานอกบ้านแล้วมา ทำงานนิดๆหน่อยๆรดน้ำพงน้ำพักเหงื่อออกพลักเลยเด้อ บรรยากาศแถวนี้ โอ้ยเดินมาถึงตรงนี้ทีไรดูแต่ดอกรักสีม่วงนี่สวย ดอกรักสีม่วงสวยงามมาก ทักทายคุณ ฐานพัฒน์ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า กินข้าวกันหรือยังนี่นักเรียนใช่ไหม กินข้าวกันหรือยังเอ่ยจะสายแล้วเด้อ <laughs> ระวังไปไม่ทันโรงเรียนนะจ๊ะ เด็กๆทั้งหลาย อย่าลืมกินข้าวก่อนไปโรงเรียนนะ ไม่ใช่อะไรหรอกเห็นหลานน้อยอยู่บ้านเราตื่นเช้ามาก็จะ หาแต่ขนมเขาก็ไม่ค่อยอยากกินเนาะ ต้องต้องใช้ประเภทที่แบบบังคับกินแล้วค่ะเตรียมพร้อมไปโรงเรียนใช่ไหม โอเค ดีมากเลยเก่งมากเลยใครกินข้าวก่อนไปโรงเรียนเนาะใครกินได้นะส่วนมากเด็กน้อยจะกลืนไม่ลงเนาะเพราะยังจะเช้าอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องหากับข้าวแบบว่า ล่องคอเขานิดหนึ่งเนาะมีนงน้ำทรงน้ำซุปให้เขาเนาะ ไม่ว่าจะกินด้วยไข่ทอดหรือว่าไข่เจียวหรือว่าอะไรสักอย่างก็ต้องมีน้ำซุป ให้เขาไม่งั้นก็เขาก็กินไม่ลงเนาะเข้าใจแหละเพราะว่ายังเช้าอยู่ กินข้าวกับอะไรเอ่ย อนภัสกินข้าวกับอะไรจ๊ะ กินข้าวกับอะไรจ้าถึงได้สะได้สวย สวัสดีสิบล้านดวงตานะจ๊ะ <laughs> ไปไปมามาปะยาก็ร้องเพลงให้ฟังเลยเด้ เขาบอกว่ากินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าถึงได้สะได้สวยปะยาถามเลยว่ากินข้าวกับอะไรจ้าถึงได้สะได้สวย ดูบรรยากาศไหมทุกคน สวยงามมาก อืม บรรยากาศแบบบ้านๆเนาะ วิวทิวทัศน์เห็นต้นไม้แห้ง อันนี้เป็นต้นไม้ที่น่าจะโดนแบบเขาเรียกอะไรฟ้าลงอะเนาะ บ้านนอกเราจะบอกว่าฟ้าผ่าต้นไม้ประมาณนั้น ไม่งั้นเขาไม่ยืนเขาไม่ยืนตายต้นแบบนี้เนาะ เขาก็ต้องมีใบมั่ง กินข้าวกับผัดกะเพราว้าดผัดกะเพราไข่ดาวด้วยไหมลูก <laughs> ผัดกะเพราต้องคู่กับไข่ดาวเนาะ ผัดกะเพราหมู ผัดกะเพราเนื้อ ผัดกะเพราต้องคู่กับไข่ดาวด้วยจังแซ่บเนาะลุงเนาะ แล้วก็น้ำซุปจักถ้วยหนึ่งแซ่บๆพอได้ลองคอเนาะ ส่วนมากเด็กน้อยก็จะกินเนี่ยแบบนั้นแหละ ผัดกะเพรา ถ้าบางคนเด็กน้อย บางคนก็จะกินไข่เจียว อืม ไข่ดาว แต่หลานน้อยอยู่บ้านปสามหรือปเออปสาม กินชอบกินไข่ต้มเนาะ ถ้าไม่มีไข่ต้มเขาก็จะเป็นไข่เจียว แต่ไข่ดาวนี่ไม่เอาเลย ไม่รู้เป็นโรคอะไร หลานน้อยคนนี้ไม่ชอบกินไข่ดาว ไข่ดาวก็มีค่ะจานกะเพราไข่ดาวเป็นของคู่กัน น้ำซุปสักถ้วยหนึ่งเนาะโอ้ยแซ่บ กินข้าวได้เยอะ <laughs> สวัสดีแปดล้านดวงตานะจ๊ะ มาแล้วก็ทักทายกันได้เนาะทุกคนเนาะ อยู่ไหนทำอะไรกันเนาะ หนาวไหม อยู่จังหวัดไหน ตื่นเช้ามาวันนี้อากาศเป็นยังไง ทักทายกันได้เนาะ ใครอยู่กรุงเทพก็บรรยากาศกรุงเทพเป็นยังไงมั่ง ฝุ่นอะไร สองจุดห้า เขาเป็นยังไงมั่ง เออ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ ใครอยู่กรุงเทพก็พยายามใส่หน้ากากเนาะ โจทย์ <laughs> เดี๋ยวห้ามเอาธงนี้ขึ้น <laughs> อีกไม่ถึงหนึ่งนาทีเนาะทุกคนปยาจะไลฟ์แค่สิบ สิบห้านาทีเนาะ อันนี้ก็สิบสี่นาทีกว่าๆแล้ว เหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีเนาะ สิบห้านาทีเดี๋ยวปยาก็จะลงแล้ว เสียงกาได้ยินไหมเสียงกาถ้ากาออกมาแบบนี้ก็แสดงว่าต้องมีซาก ซากอะไรที่ ที่ตายเนาะ อีกาเขาจะชอบกินของแบบเป็นซากศพเนาะ อืม อันนี้ก็จะมีน่าจะมีซากอะไรตายอยู่แถวนี้แหละ แต่ว่าถ้าไปตรงบ้านปะยานะเขาจะไปจอบกินไก่ จอบก็คือภาษาอีสานก็คือจ้อง อืม จ้องจะไปกินไก่น้อย เออ อีกาเนี่ย ชอบมากเลยก็ไก่น้อยนี่ จิกปั๊บขาบบินไปเลย โอเคจ้าทุกคนจ้า เดี๋ยวปะยาขออนุญาตลงเด้อ สิบห้านาทีแล้ว เดี๋ยวปะยาขออนุญาตลงนะจ๊ะ ขอบคุณคุณน้องธนพัฒน์กับ กับใครอะ ธนพัฒน์กับ กับธนโชติเนาะจ้ะเนาะ สองคนนี่น่าจะเป็นพี่น้องกัน <laughs> ขอบคุณมากๆจ้า ตอนเช้าๆหนูก็มีจามน้ำมูกไหลค่ะ โอเค กินยานะลูกเนาะ เดี๋ยวจะ หยุดขาดโรงเรียนก็จะเป็น เรียนไม่ทันเพื่อนเนาะ พยายามกินยาเนาะจ้ะเนาะ ทำให้สบาย ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณลมบนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณ สอง สองคนน้อย ธนพัฒน์กับธนะ อะไรนะ ปยาจะเรียกผิดได้นี่ ธนโชติเนาะจ๊ะเนาะ ขอบคุณมากๆจ้ะ เดี๋ยวปยาขออนุญาตลงนะจ๊ะ ขอบคุณลมบนทุกคนทุกท่านด้วยเนาะจ๊ะเนาะ ขอบคุณมากจ้า ปยาไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย